เอาเราไปติดตามที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งวันนี้เนี่ยจะไปนักอยู่ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับ คุณปินมณีนากวารีนะครับผู้สื่อข่าว NBT นครศรีธรรมราชอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับนะจะเข้ามาพูดคุยตามประเด็นกันในเรื่องนี้ครับสวัสดีครับคุณปินมณีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เบาเกียงหนังข้าวแกนค่
ค่ะ
ครับน้องตราปินครับเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าบรรยากาศตอนนี้ก็เลยที่นครศรีธรรมราชโยตรงไหนเลยลักษณะเป็นปันพืชครับตอนนี้
ะ ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ถือว่าวิกฤตนะคะ เพราะวันนี้มียางเข้าสู่วันที่ห้าแล้วค่ะ แล้วก็พื้นที่รับน้ำอย่างเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนี้ก็ได้รับผลกระทบแล้วตั้งแต่เมื่อคืนช่วงประมาณสี่ถึงห้าทุ่มค่ะ
อืม
น้ำป่าจากเทือกเขาหลวงนี้ก็ไหลบ่าลงมาในพื้นที่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะมาดูพื้นที่ที่เทศบาลนะคะย้อนกลับไปนิดนึงว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็คือเรานี่เจอกับปัญหาน้ำ ฝนตกเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบนี้ทางจังหวัดนี่ก็มีการสรุปพื้นที่อุทกภัยมาแล้วนะคะว่ามีทั้งหมดนี้สิบสาม
อืม
สิบสองอำเภอค่ะ ก็คืออำเภอชะอวดอำเภอเมืองท่าศาลา ทุ่งคีรี ทุ่งสง ร่อนพิบูล นาบอน สิชล ฉวาง เฉลิมพระเกียรติ หัวไทร แล้วก็ลาดสกาค่ะ มีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมีเจ็ดสิบเก้าตำบลห้าร้อยสิบห้าหมู่บ้านเก้าชุมชนค่ะ มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน ได้รับผลกระทบจากครั้งนี้นะคะ กว่า แปดหมื่น ครัวเรือน กว่า สองแสนคนค่ะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วมีสองราย ส่วนที่อยู่อาศัยทางการเกษตร แล้วก็สาธารณประโยชน์ต่างๆเนี่ยก็อยู่ระหว่างการสำรวจค่ะ ซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช นายสมชายลีลาน้อยนะคะ ท่านก็ได้สั่งการให้ในอำเภอนี้ทั้งยี่สิบสามอำเภอเลยค่ะ ก็คือติดตามเฝ้าระวัง
ครับ
แล้วก็ประเมินสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ครับ
ให้มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน
อืม
ติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด หากประชาชนต้องการความช่วยเหลือนี้ก็ให้แจ้งไปยังศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของแต่ละพื้นที่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเปิดศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งยี่สิบสามอำเภอ แล้วก็พี่บอกเพียงน้องเก้าแกนสิ่งหนึ่งค่ะที่สำคัญก็คือระบบการแจ้งเตือนถือว่าสำคัญจริงๆ
ครับ
เพราะว่าและแต่ว่านี่มีการแจ้งเตือนนะคะ จากระบบบอดแคสต์มีสองทางด้วยกัน ก็ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ริมคลองหรือว่าพื้นที่ลุ่มต่ำนี่ได้มีเวลาค่ะ
อืม
ในการเตรียมความพร้อมอพยพสิ่งของให้มาอยู่ในที่ปลอดภัย ส่วนพื้นที่ที่ว่าอยู่ริมคลองจริงๆก็พี่น้องประชาชนก็อพยพมาอย่างศูนย์ที่ทางจังหวัดแล้วก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ได้มีการเตรียมกันเอาไว้ก็ลดความเสียหายตรงนี้นะคะ
ครับ
ส่วนสภาพอากาศค่ะ วันนี้นี่
ครับ
ฝนตกหนักมากเหมือนกันนะคะในตอนนี้คิดอยู่ในเขตเทศบาลค่ะนครนครศรีธรรมราชคือตั้งแต่เมื่อคืนนี้เมื่อคืนตอนประมาณสี่ห้าทุ่มนี้ฝนหยุดตกทิ้งทิ้งช่วงไปประมาณ
อ๋อ ครับ
สามสี่ชั่วโมงนะก็ทำให้การระบายน้ำ
อืม
เร็วขึ้นแต่ว่าพอหลังจากนั้นมาค่ะว่าลุงมาจนถึงตอนนี้ค่ะพอตกหนักสลับเบาอยู่เป็นเป็นช่วงๆแต่ตอนนี้ก็ยังหนักอยู่
ครับ อืม ครับ
ก็เมื่อที่บอกค่ะในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนี่ก็คือปรับน้ำนะคะจากต้นน้ำท่าดีเถือเข้าล่วงก็คือถ้าเกิดว่าฝนตกทางโซนเถือกเขานี่
อืม ครับ อยู่อยู่ในรายการครับพี่
นับไว้เลยค่ะสิบถึงสิบสองชั่วโมง
อยู่ ครับ
ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนี่จะได้รับผลกระทบทันทีและแต่ว่าในช่วงเที่ยงก็มีการ
ครับอยู่ในรายการ
ขึ้นธงแดงค่ะตามจุดสำคัญต่างๆเพื่อที่จะแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้เร่งอพยพแล้วก็เตรียมรับมวลน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะก็เมื่อที่เราทราบค่ะนครศรีธรรมราชนี่จะมีคลองห้าซ้ายที่ไหลผ่านตัวเมืองเลยนะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ชุมชนหลักๆก็บ่อซับพะเนียดมุมป้อมบ่ออ้างประตูข้าวซอยหนาวัดนะคะแต่รับน้ำตอนนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ
ก็ในเขตเทศบาลนี้ค่อนข้างที่จะวิกฤตนิดนึงแต่ว่าในเรื่องของการระบายน้ำค่ะทางดรกนกเกชานายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชเก่งค่ะแล้วก็มีการบูรณาการการทำงานรวมกันแต่แต่คืนนี้ท่านผู้ว่าค่ะนายสมชายลีลาน้อยนะคะก็ได้เดินทางลงพื้นที่ไปตอนประมาณสี่ถึงกว่าๆ
ครับ ครับ อืม ครับ เดี๋ยวเรามีภาพด้วยนะครับที่ที่น้องเจ้าปิ่นส่งเมื่อคืนนะครับนี่นี่เนี่ยอ่ะครับ
ไปที่ ค่ะใช่เมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มกว่าเลยค่ะท่านผู้ว่าคือเมื่อเมื่อเราทราบอะค่ะก็ประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มน้ำจะไล่เข้าสู่ตัวเมืองนะคะจริงๆก่อนหน้านี้แหละค่ะเทศบาลเขาก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำตาม
ครับ ครับ
ตรอกซอยต่างๆนะคะแต่เมื่อคืนนี้ได้รวมกับชลประทานที่สิบห้าค่ะก็ได้มีการเอ่อเพิ่มเครื่องผลักดันน้ำที่คลองอันนี้นี่คือภาพก็คือเป็นคลองหน้าเมืองนะคะที่ท่านผู้ว่าลงไปเป็นคลองสายลักค่ะตรงนี้ก็จะมีการติดตั้ง
อืม ครับ
เครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำค่ะเพื่อที่จะเร่งระบายออกสู่ทะเลนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเมื่อที่บอกก็คือว่า ฝนมันมันมันเพิ่มขึ้นก็การระบายน้ำเนี่ยอาจจะทำได้มีอุปสรรคนิดนึงอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าฝนหยุดตกทิ้งช่วงนี้สามารถระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วค่ะเพราะว่าเราติดตั้งเครื่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากโครงการชลประทานนะคะมาด้วย
อืม ครับ
แล้วก็วันนี้ค่ะก็ทราบว่าทางจังหวัดแล้วก็ทางเทศบาลเนี่ยเขาก็ได้มีการหารือกันนะคะว่าจะมีการเพิ่มเครื่องผลักดันน้ำอีกหลายจุดเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าตอนนี้มีตามซอยต่างๆในในเขตเทศบาลนี่น้ำสูงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะเนี่ยค่ะเมื่อที่เช่นในภาพตามซอยต่างๆคือมันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเราก็
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ ต้องต้องทำใจอะค่ะว่าถ้าฝนตกทางเทือกเขาเขาล่วงนี่ในพื้นที่
อืม
เทศบาลเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบทันทีแต่ว่ามีการประสานงานบูรณาการการทำงานรวมกันเพื่อให้ลดความสูญเสียของพี่น้องประชาชนให้ได้
อืม
ให้ได้มากที่สุดอะค่ะเพราะว่าการแจ้งเตือนมันที่บอกคือถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนเอ่อคนย้ายสิ่งของไปอยู่ในที่ปลอดภัยอยู่ที่สูงแล้วก็อพยพตัวเองผู้ป่วยติดเตียงคนเฒ่าคนแก่นะคะแล้วก็เด็กเนี่ยมาอยู่ตามศูนย์ที่ทางเทศบาลได้ได้เตรียมเอาไว้เนี่ยก็จะลดความสูญเสียตรงนี้ค่ะ
อืมอืม ครับ อืมครับ ครับ ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศเช้าวันนี้ถูกไหมครับนี่ที่เราเห็นอยู่นี่
ค่ะเช้าวันนี้ค่ะนั่นแหละเมื่อเมื่อคืนนี้น้ำเริ่มมาใช่ไหมคะแต่ว่าเช้านี้ก็คือเต็มแล้วถนนพัฒนาการภูฟ้างมี
ครับ ครับ
สวงหมู่บ้านเมืองทองสวงนาโอเชียนตรงนั้นนะคะ
อ๋อ ครับ
ก็จะมีระดับน้ำไล่ไล่ตัดผ่านถนนค่ะก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังส่วนซอยต่างๆนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะเพราะว่าเอ่อประมาณเทียมเทียมเอวถึงเทียมอกแล้วอะค่ะ
อืม ครับ ครับ
อืม
น้องสาวบินครับมีท่าหมามาว่าถนนสายลักถูกตัดขาดบ้างไหมยังเดินทางได้ปกติไหม
ค่ะ เออยังเดินทางได้นะคะยังไม่ไม่ไม่มีที่ว่าเออปิดแต่ว่าก็คือต้องต้องเพิ่มความระมัดระวังรถเล็กนี่จริงๆก็คือต้องก็ไม่ไม่ควรพลาดนะคะคือบางทีเราไม่รู้ว่ามันเป็นลุ่มเป็นบ่อไม้หรือว่าตรงไหนที่ว่าคือเมื่อถนนพัฒนาการถูกขว้างนี่ตั้งแต่หน้าตลาดถูกขว้างมาจนถึงเอ่อ
อืม
แยกบ่มโป๊ะค่ะเส้นนี้ทั้งเส้นอ่ะก็คือผ่านได้แต่ว่ามันจะมีบางจุดที่มันเป็นพื้นที่ต่ำอ่าอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหรือว่าต้องเลี่ยงการใช้เส้นทางอะค่ะ
อืม อื
แต่แต่ยังไม่มีประกาศว่าว่าเอ่อยังใช้ไม่ได้นะคะ
ม ครับอ่ะสุดท้ายแล้วครับที่ท้าวันนี้เป็นผันพืชบ้างครับสภาพอากาศรวมถึงสภาพน้ำเช้าวันนี้สุดท้าย
ค่ะ ค่ะก็ยังยังยังหนักอยู่ค่ะเมื่อมีบอกนี่ตอนนี้ก็ฝนเทลงมาอย่างหนักเลยค่ะก็คือว่า
ครับ อืม
คือคือมันก็ต้อง เป็นเป็นปรากฏการณ์ทุกปีนะคะที่เราจะต้องเจอกับภาวะอุทกภัยก็อยากให้พี่น้องประชาชนนี้เหมือนท่านผู้ว่าได้ได้แจ้งเตือนค่ะว่าทุกอำเภอไม่ใช่ที่ต้องอำเภอที่ว่าประสบภัยนะคะทุกอำเภอเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นแล้วก็
อืม อืม
ดูข้อมูลจากหน่วยงาน ราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็การเซฟสื่อโซเชียลต่างๆนะคะก็ให้ดูวันเวลาสถานที่ที่เกิดเหตุด้วยเพราะบางทีเกิดไปแล้วแต่บาภาพมันยังมีอยู่ค่ะก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนค่ะ
อืม ครับ ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณปินมานี่นะครับน้องสาวปินครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
มากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณเลยสวัสดีนะครับเอาใจช่วยนะครับ